โอ้โหดูมันให้บอลครับน้องๆโอ้โห
น้อง
เอาเอา โอ้ อะไรกองหลังทำอะไรครับเมื่อกี้นี้ครับ
ๆต้าโมโหเลย
โอเคครับก็สวัสดีน้องๆหนูนะครับที่วันนี้เข้ามาดูใน YouTube ของพี่นะครับวันนี้ครับพี่จะมาเล่น PES เลยครับผมเป็นเกมเกี่ยวกับฟุตบอลนะฮะ PES กับ FIFA นี้ก็คล้ายๆกันแต่วันนี้เราจะมาเล่น PES นะครับวันนี้พี่จะเลือกใช้ทีมที่เทพที่สุดในโลกครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ พบกับแอตมาดริดนะครับผม น้องๆคิดว่าพี่จะชนะหรือว่าแพ้ตอนนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูครับความเทพของพี่มันเป็นยังไง ไปแล้วครับไปแล้วครับ เริ่มเกมครับเริ่มเกมนะครับ
เมื่อคืนแม่งนั่ง
ผมแมนยูนะครับเป็นชุดสีขาวๆครับ
นั่งดูหมอปลา
ทางขวาไปซ้ายครับ
ตีหนึ่งแม่งหกโมงไม่นอน
Plenty of breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
ดูแต่หมอ ปลาเลย
The teams I know are pumped for this. They are fantastic scenes in the stands.
ดูคลิปคนที่มันทำตลกตลก
There is a great sense of drama here,
แม่งมีคลิปหนึ่ง
แอดมีเวลาครับ
แดกงูเห่า
น่าจะโดนแล้วว่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่เป็นไรครับเวลายังเหลือเวลายังเหลือ
เหลือลูกหนึ่งเล่นที่โก้ร้อยหนึ่ง
ก็เลยจอดพัฒนาแบบนี้แบบนี้ แล้วมันก็โดนเร็วกว่าเลยโอ้ร้อย
เอาเอา
Thinking. Um, it looks as if the opposition are happy to defend the width of the eighteen-yard box, trying to remove that compactness.
มีใคร ไลฟ์ไพ่ได้ไหม
Diego Costa.
ดักอยู่ดักอยู่
Wan-Bissaka.
ต้องอยู่นะคือว่าตอนกินเหล้าไปเตะกันเถอะต้องเมาเมาไม่เล่น มันจะคนตีนโอ้ย
Lobs it in gently.
ล้ำหน้าเฉยโอ้โหนิดเดียว มันตรงกลางแมนยูมันโล่งมากเลย
Partey. Saul. And here's Diego Costa. Ball's loose, who's getting there?
เดี๋ยวจะไอ้ฟรีคิกด้วยว่ะระยะวางผลเลยสวยแล้วเนี่ย
โจ้มารีสวยมากเลยนะ
Madrid presented with a perfect chance here to open up their lead. Certainly looks appetising, well within shooting range.
ฟรีคิกตัวโกเก้ครับ จะโดนลูกสองหรือเปล่า
Koke!
ไม่เข้าครับ
Not quite.
โชคดีไปครับ
โอเค
Just off the ball.
โอ้ยแมนยูกลางสู้ไม่ได้จริงว่ะ
It's got through to him.
มันสู้ไม่ได้เล่นเป็นยูสู้ไม่ได้
It's got away.
ส่งแล้วน่ะ
What a tries a shot!
ต้องยิงเนาะ เกือบโดนแล้วครับ
อุ้ยผมว่า เงินแม่งตีค่าโหดเว้ย โอ้โห
Ball is over the line.
ไม่ออกแล้ว
Now it's Martial. Oh, well defended, that had to be done. Saul.
อู้ปอกป่าแม่งโคตรกาก แม่ง
Chance to break. It's Diego Costa.
เอา
Diego Costa. He could be in here.
โอ้ยดีนะเข้าทางคอ
Regardless of the outcome, it is good to see someone running at the defence like that.
แม่งรู้นี่ว่า เก่งนี่ว่า
Right through the middle.
บูโน่เฟร์นันเดส ยิงอะไรวะ ครึ่งหลังครับรอครึ่งหลังแก้เกมมาแล้วดูว่าเราจะตีเสมอได้ไหม
ขอปรับ
Madrid carrying a one-goal lead. Martial. Oh, it's goes for goal!
เฮ้ย
ล้ำหน้าเปล่าวะ
They have done it!
เอาตีเสมอครับน้องๆครับโอ้โหไม่ล้ำหน้าครับพี่นึกว่าล้ำหน้านะครับ
They
หนึ่งหนึ่งแล้วครับหนึ่งหนึ่งแล้ว
He duly delivered. And that's what the game is all about. Find space and finish, but we have to credit the pass to, to pick him out.
เสมอแล้วเว้ย
เฮ้ยเจวิวมา ไป
Picked one through here.
อุ้ยโทมัสปาเต้โคตรแข็งอะเจอบ็อกบาบ็อกบาเบียดไม่สู้ไม่ได้
And the ball's come loose. Shapes to shoot.
โอ้แมนยูทำเฉยครับน้องๆมาเซียวครับตอนนี้แซงกันสองหนึ่งแล้วครับ
Oh, Manchester United! And the game is well and
ห้าหมื่นห้าหมื่น
โอ้ผมยังงงครับมันเข้าได้ไง
truly
มันฟุกหรือเปล่า วะ
Well, he was never going to miss from there. So much to aim at.
รวยแล้วว่ะ
Well, to his credit, he managed to must. Just has to be done.
ยังไม่เกมตัวอย่างเตี้ยไม่สู้เขาเอาโอ้บูโน่เฟร์นันเดสลูกนี้เสียเลย
It's a promising ball.
โอ้แม็กควายแล้วไม่ทันด้วย
คอต้า
One on one! Can he find the goal?
ห้าหมื่นคอต้า
คุยกับน้องๆหน่อยลูก
สองสองสองแล้วสองสองแล้ว
สกอร์สูง
เวลายังไม่จบเวลายังจบ
สูงสามลูกจริง
About that, I think the
เยี่ยมหมด เยี่ยม
กองหลังแม่งโคตรช้าเลยแม็กควายกับลินเดลอฟแม่งวิ่งไม่ทันคอต้า
They really commit forward.
เสียงเยี่ยม
กูกินเหล้ามา
Loose ball, who's going to get there?
พวกพี่สมชายแล้ว
เอ้า
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last flick.
หายแล้ว
โอ้มาเสีย
โอ้
เอาปอกบา
มองกันเลยไอ้ชิบหายแล้ว
โอ้ไม่ให้ทำงี้แล้ว
โอ้ยเฮียบอลเออกูยังว่ะ
โอ้
And here's the chance to counter.
นาทีบา
เออแล้วหันหน้าไปข้างหน้าแม่งยังไงก็หลุด
โอ
โอ
บอกเลยมึ
้
้
งแทงยังไงมันก็ หลุด
Between them in ninety minutes,
จบเก้าสิบนาทีครับเสมอสองสองครับน้องๆ
for extra time.
ต้องต่อเวลา พิเศษครับ
I don't think either manager can have any complaints, really, to give.
โอ้ปอกบ่าสู้เขาไม่ได้เลยนี่
Sharko.
กลางเนี่ย อ้าว
Forward, he's had a shot!
โอ้โหตรงนี้ว่ะ
สามสองนะครับโดนนำแล้วตอนนี้ ดูมุกคุกคิกอะไรมั่วตัวไม่รู้นาโกแมนยูมันทำอะไรก็ไม่รู้ครับแค่นั้นแหละ แมนยูควรซื้อกองหลังใหม่ผมบอกเลยไอลินเดลอฟอะกากมาก
Score. I mean, for that defence, it was a case of now you've got him, now you don't.
มีตัววิ่ง ช้าๆแบบ เต่า
Saul. And the finish! Bruno Fernandes tries to get it forward quick.
ๆ
Seems to
อ้าวเจ็บอีกโอ้ย
เฮ้ยเจ็บเฉย
But I hope for his sake that it's, it's cramped, meaning it'll be a quicker fix. Maguire gets it out to He's got options out wide. He's put away.
แทนนี่ทีม
Excellent challenge.
หมดการต่อเวลาครึ่งแรกครับเดี๋ยวเหลือสุดท้ายแล้วสิบห้าทีสุดท้าย
And it's Juan Mata. And here's Rashford. Chance to break.
ตาตา
Through here.
ไหวใครใจตะวัน
ชิปข้ามหัวดีกว่า
Hits one!
ไหวใครใจตะวัน
แม่งกองหลังแม่งวิ่งตามไม่ทันสู้อะผมบอกเลยลินล้ออะไรเงี้ย
หาคนตะวัน
โคตรกากอ่ะกองหลังแมนยูอ่ะอย่าไปหาเล่นเลยอย่าไปหาเล่นเลย
สายยิงต่อเวลา
Well, as they say, Peter, if you don't speculate, you won't accumulate. And we've just witnessed the play strength.
เฮ้ย
It's come loose.
โอ้โหดูมันให้บอลครับน้องๆโอ้โห
น้อง
Shelko. Vitolo. Shelko.
เรียบร้อย
Morata.
เอาเอา
Chance!
โอ้อะไรกองหลังทำอะไรครับเมื่อกี้นี้ครับ
ๆพอต้าโมโหเลย
ดูพี่มาแก้มือก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างครับ
มันเล่น
จบเกมครับเราแพ้ สี่สอง ครับเรา
Way.
เดี๋ยวเราต้องหาทีมมาแก้มือครับ
เกมนี้มันไม่เอา
ถ้าอยากดูพี่มาแก้มือก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ
มันเล่นเนี่ย ไม่ได้จะเล่นจะเกิดจะชนะแล้วมันก็เอา
แล้วก็กดแชร์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะเอาทีมอะไรมาก็อย่าลืมติดตามครับอย่าลืมติดตาม
เปลี่ยนเปลี่ยนโอ้เราไหมเปลี่ยนโอ้ไหม
So strong.